สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ108พยากรณ์ค่ะเวลาดีๆแบบนี้นะคะ 6:30 นค่ะถึง 1 ทุ่มครึ่งเลยนะคะเรามาตรวจเช็คดวงชะตาแบบสดๆแล้วก็แม่นยำผ่านทาง PSI ช่อง 73 ค่ะ High Channel นะคะสถานีบันเทิงเพื่อคนไทยนั่นเองล่ะค่ะและผู้ที่จะมาตรวจเช็คดวงชะตาให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะนั่งหล่อๆอยู่ข้างเกณฑ์แล้วค่ะขอต้อนรับเลยละกันค่ะอาจารย์บอยโหราวาไรตี้สวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชอบจังเลยว่านั่งหล่อๆเนี่ย
รย์ ค่ะ นั่งหล่อๆใช่ไหมคะ
นะ ผมเลยนั่งไม่ถูกเลยท่านผู้ชมจะนั่งยังไงนะฮะ
<laughs> จะนั่งหล่อๆหรือจะนั่งยังไงอะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับท่านผู้ชมอย่างนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะติดต่อกันช่องทางอะไรเดี๋ยวให้น้องเกดบอกอีกครั้งหนึ่งละกัน
ค่ะ ได้ค่ะนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคุณผู้ชมมีมากมายจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ
นะครับ
025836971-2 ค่ะรวมไปจนถึงนะคะ SMS คุณผู้ชมสามารถตรวจเช็คดวงชะตากับเราได้ถ้าหากโทรมาไม่ติดนะคะส่ง SMS มาก็ได้ค่ะพิมพ์ข้อความของคุณชื่อระบุเพศนะคะวันเดือนปีเกิดด้วยก็ได้ค่ะส่งมาที่หมายเลข 4642455 ค่ะนะคะรวมไปจนถึงค่ะที่ MMS ด้วยนะคะถ้าอยากจะให้เราดูโงหงโงเฮงอะไรต่างๆนะคะใบหน้าลายมืออะไรก็สามารถที่จะ MMS มาหาเราได้ค่ะที่หมายเลข 4642300 นั่นเองค่ะ
ครับแต่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนิดนึงผมเสริมให้น้องเกดนิดนึงนะฮะที่น้องเกดบอกว่า
ค่ะ
SMS นะฮะผมขอหนึ่งคือชื่อนะฮะชื่อจริงชื่อเล่นโอเคทั้งสิ้นนะครับอันที่2ข้อมูลส่วนตัวท่านผู้ชมอาทิเช่นวันเดือนปีเกิดหรือ4ตัวท้ายเลขบัตรประชาชนนะครับแต่ถ้าเกิดจะถามเรื่องบ้านก็เป็นบ้านเลขที่จะถามเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ก็ทะเบียนรถมาละกันแล้วก็อีกไม่เกิน2คำถามนะครับและเดี๋ยวเราจะตอบกันแบบเจาะๆแม่นๆกันในรายการนี้แหละครับนะ
ค่ะ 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 ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ส่ง SMS มาเยอะนะคะยิ่งเยอะยิ่งเยอะคุณผู้ชมก็ยิ่งลุ้นรับนะคะของรางวัลมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นของรางวัลแรกของเรารางวัลที่1เลยนะคะโหอยากได้มากๆเลยค่ะเป็นกล่อง PSI O2 นั่นเองค่ะนะคะแล้วก็รางวัลที่2ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีหนังสือเสริมดวงชะตานะคะในปีหน้าค่ะปี 2558 นะคะจากอาจารย์ธนากรตันอาวัชนการหรือว่าสินแสมังกรนั่นเองนะคะไม่ต้องไปซื้อเลยในเซเว่นเรามีมาแจกกันฟรีๆเลยนะคะส่วนรางวัลที่3ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่รักในเรื่องของกฎหมายนะคะรางวัลนี้เหมาะกับคุณมากๆเลยค่ะเป็นหนังสือกฎหมายคลายทุกข์ค่ะจากรายการเป็นเรื่องนั่นเองนะคะอาจารย์โสพลท่านได้เขียนไว้นะคะแล้วก็มีรางวัลที่4ค่ะเป็นรางวัลปลอบใจก็แล้วกันนะคะเป็นเสื้อยืดสุดชิคสุดเก๋กันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสีส้มแบบนี้นะคะแค่ไม่ทุกข์ก็สุขแล้วค่ะจากช่อง High Channel ค่ะได้รับไปเลยฟรีๆนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเช็คดวงชะตาแล้วก็มีของติดไม้ติดมือกลับไปด้วยจ้ะ
ใช่แล้วครับยิ่งส่งมากท่านผู้ชมยิ่งมีโอกาสมากนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะในช่วงแรกแบบนี้คุณผู้ชมแน่นอนละค่ะว่าอาจารย์บอยก็จะต้องมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาให้เรานี่ได้เมาส์มอยกันแน่ๆนะคะแล้วก็
ถูกครับมันเป็นอย่างนี้น้องเกดครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยอาจารย์บอยไปสระยายโสมบ่อยๆนะฮะสระยายโสมอยู่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ค่ะ สระยายโสม ค่ะ ไอหมา
นั่นแหละครับไอ้มาเรามากันตั้ง
<laughs> มากันทั้งจังหวัดเลยค่ะ
นะฮะเที่ยวนี้เนี่ยก็ได้ไปสุพรรณบุรีมาแล้วก็ไปเจอของแปลกมาก็เลยอยากจะเอามาฝากท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รู้กันว่าโอ้โหมันมีอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยนะครับน้องเกดปกติน้องเกดชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า ชอบค่ะ
นะครับแล้วรู้สึกว่ากินก๋วยเตี๋ยวเบื่อไหม
เส้นหมี่ต้มยำ ก็กินบ่อยๆก็เบื่อค่ะก็มีแต่ต้มยำน้ำใสน้ำตกเย็นตาโฟแค่นี้ค่ะบะหมี่อะ
ใช่ไหม อ่า อ่า อารมณ์ประมาณอย่างนี้ถูกไหมฮะแต่วันนี้ท่านผู้ชมครับผมไปเจอนะฮะก๋วยเตี๋ยวอีกชนิดหนึ่งที่มันน่าสนนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอภาพมาเรียกน้ำย่อยกันเลยละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไหนจะน่าสนยังไงของอาจารย์บอย
นี่
ก๋วยเตี๋ยวเขียวหวาน
ถูกต้องที่ยืนข้างๆผมเสื้อเขียวนี่คือเจ้าของคือคุณหนึ่งส่วนผมเองเนี่ยต้องเป็นพรีเซนเตอร์ตลอดคือถ้าไม่มีรูปอาจารย์บอยเนี่ยจะไม่เอามาลง
คือ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าจะไม่ถึง
ถูกต้องต้องไปดิคือร้านเนี่ยน้องเกดครับท่านผู้ชมครับผมชอบอย่างนึงบรรยากาศแรกสุดเลยนะครับสวยมากน้องเกดครับผมก็คืออย่างที่อาจารย์บอยถ่ายรูปเห็นไหมคือบรรยากาศโอเคนะแล้วที่สำคัญคือเขามีของแปลกก็คือก๋วยเตี๋ยวเขียวหวาน
นะคะ ค่ะ สวยเลยเหรอคะ ค่ะ หมายถึงแกงเขียวหวานเหรออาจารย์
นะ เป็นแกงเขียวหวานครับแล้วนี่ดูสิฮะรูปปลาหมึก
โอ้ ปลาหมึกกับเขียวหวานมันจะรวมกันได้ยังไงคะอาจารย์
น่ากิน อร่อยมากท่านผู้ชมแล้วก็มีทั้งต้มยำสารพัดเรื่องแต่ที่สำคัญคือวันนั้นน่ะเห็นไหมจะเป็นหมี่หยก
หรอ หุย
นะฮะมีหยกเขียวหวานแล้วตัวผมเองเนี่ยผมสั่งเป็นตอนแรกผมสั่งเป็นพาสต้า
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกพาสต้าหมดหรือไงเนี่ยนะฮะ
อ๋อมีเส้นพาสต้าให้ด้วยโอ
มีด้วยท่านผู้ชม้นะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่กินกับเขาเรียกว่าต้มยำนะฮะแล้วในนั้นจะมีเขาเรียกอะไรนะปลาหมึกนะฮะยัดไส้
เลิศตรงนี้ ค่ะ อะไรคะปลาหมึกอ๋อ
เต็มเต็มแน่นๆท่านผู้ชมอร่อยมากๆแล้วรูปนักกี้ที่ผ่านมา
อือหื อ นี่ไงปลาหมึก
ผมต้องโชว์อย่างนี้ท่านผู้ชมให้เห็นกันเลยว่ามันอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมเองนะฮะคนไหนถ้าเกิดได้ไปเที่ยวนะครับที่สระยายโสมนะฮะผมอยากจะให้เนี่ยลองแวะไปชิมดูนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวเขียวหวานอร่อย
ค่ะ แล้วมีไข่เค็มด้วยเหรออาจารย์เป็นเครื่องเคียงอย่างเงี้ยเหรอคะ
มากๆมีด้วย พอดีผมเป็นคนที่ไม่กินแกงเขียวหวาน
อ้าว
ก็เลยให้เขาทำมาเพื่อถ่ายรูปมาฝากท่านผู้ชมอย่างนี้แหละนะครับผมเองเนี่ยผมกินประเภทพื้นๆท่านผู้ชมพวกต้มยำอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับผมบอกว่าหนึ่งบรรยากาศดีและที่สำคัญเลยถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ไปนะครับสระยายโสมจริงๆวันนี้เนี่ยมันใกล้16แล้ว
อ๋อ อ๋อ ค่ะต้มยำ ค่ะ
นะฮะผมไปถ่ายรูปเขาเรียกว่าอะไรต้นไม้ชนิดนึงที่ออกเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนพญานาคอ่ะ
โอ้ไม่ทราบเลย
จะเอามาฝากท่านผู้ชม
ค่ะ
หาไม่เจอครับ
โอ้อาจารย์แล้วเมื่อกี้อะไรอะที่มีข้าวโพดอะค่ะ
เก็บไฟล์ภาพดีเกิน อันนั้นเป็นส้มตำข้าวโพด
อ๋อ
นะฮะอุ้ยมีสารพัดนะท่านผู้ชม
มีหลายเมนูเลยเหรอคะ
อยากให้ไปเที่ยวกันจริงๆนะฮะส่วนผมเองเนี่ยไปแล้วไปชิมแล้วโอ้โหอร่อยอร่อยท่านผู้ชมก็เลยต้องเอามาฝากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปอีก
ค่ะ พรุ่งนี้อาจารย์จะไปกินฟรีอีกเหรอคะอาจารย์
พรุ่งนี้ ไม่ฟรีนะกินเสียตังค์เนี่ยจะไปอีกผมเป็นคนที่ชอบไปไง
<laughs> อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ชอบเดินทางแล้วพรุ่งนี้จริงๆพรุ่งนี้จะมีการเรื่องของการประชุมก็เลยต้องไปประชุมที่สระยายโสมแล้วก็จะไปแวะเวียนร้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วราคาล่ะอาจารย์
ราคายังจำไม่ได้ครับเดี๋ยวเจ้าของร้านน่ารักมากเลี้ยงเรา
อ๋อ อ๋อ
นะฮะกินเสร็จก็กำลังจะจ่ายก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเลี้ยงเองเราโอ้โหแบบ happy มากเลย
อยากรู้ราคาว่าจะแพงไหมไงไม่แพงใช่ไหม
นะครับ แต่ไม่แพงท่านผู้ชมรู้สึกที่ผมอ่านเมนู450 บาท
โอ
ต่อ้ชามแล้ว
ก็ราคาไม่แพง
ถือว่าโอเคนะฮะถือว่าเป็นราคาที่ปกติเลยนะครับแต่ที่เอามาลงรูปในวันนี้นะท่านผู้ชมนะครับไม่ได้บอกว่าโอ้ยทุกคนจะต้องไปสระยายโสมไม่ได้ทุกคนจะต้องไปกิน
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมอยากเอามานำเสนอเรื่องของไอเดีย
อ๋อ
ความคิดแปลกๆใหม่ๆท่านผู้ชมครับถามท่านผู้ช่มเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมขาย
ใช
ข้าวแกงไอ้ไม่ใช่ขายข้าวแกงสิขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะลองคิดดูบ้างไหมว่าถ้าเราจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อ่า เออ
เหมือนอย่างเงี้ย
เป็นแกงเขียวหวาน
ต้มยำมีนะฮะแกงเขียวหวานก็มี
ต้มยำมีแล้ว เออ
นะฮะแล้วตอนนี้มันมีอะไรนะต้มยำไข่ต้ม
ไข่ต้มไข่มะตูมไข่หวานอ่า
ถูกไหมไอไข่มะตูมพวกไข่พวกนี้นะฮะตรงจุดตรงนี้มันมีหลายๆแบบท่านผู้ชมล่ะลองคิดดูหรือเปล่า
อืม
ผมก่อนเข้ารายการผมก็นั่งคิดนะเอ๊ะ
เอ๊ะอะไรดีอาจารย์
อะไรดีอะไรดีผมก็มองเอ๊ะหรืออย่างเส้นๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นขนมจีนเนี่ยท่านผู้ชมนะถ้าเราเปลี่ยนจากขนมจีนน้ำยาธรรมดาเนี่ย
อะไรดีอะ อ่า ค่ะ
เราเปลี่ยนเป็นขนมจีนราดไอฉู่ฉี่ได้ไหมล่ะ
อ๋อได้
คล้ายไหมน้องเกดว่าคล้ายไหม
ก็คล้ายๆน้ำยาอยู่มันกะทิกะทิอย่างนี้นะอาจารย์
คล้ายๆน้ำยาอยู่เป็นฉู่ฉี่ขึ้นมาเนี่ยมัน
เป็นก๋วยเตี๋ยวฉู่ฉี่อย่างนี้ไหมเออคลุกคลิก
หรือพาสต้าฉู่ฉี่หรือ
อ๋อ ค่ะ
มักกะโรนีฉู่ฉี่
ก็ได้
ก็ได้ถูกไหมท่านผู้ชมหรืออีกกรณีที่ผมไปคิดมาเลยนะฮะผมเองเนี่ยเวลาผมไปเห็นอะไรแล้วปุ๊บผมจะเอามาคิดต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
แปะซะท่านผู้ชม
อ
น้องเกดเคยกินอยู่แล้วใช่ไหมแปะซะแล้วถ้า
ืม เคยกินค่ะแกงส้มแปะซะ
วันหนึ่งถ้าเกิดเราเอาน้ำแปะซะมากินกับก๋วยเตี๋ยวล่ะ
อืม ก็น่าจะได้นะอาจารย์
น่าคิดนะ ผมว่าเรียกน้ำลายกันเต็มที่เลยเนี่ยแล้วเรามาออกถูกเวลาด้วยนะฮะหรืออย่างทางใต้เรานะฮะทางปัตตานี
<laughs> ใช่ค่ะ แกงไตปลาโอ้ยไม่ใช่มีอะไรอยู่แล้ว
นะครับ ปัตตานีอย่างผมพูดแล้วกันว่าของมุสลิมนะฮะเขาจะมีละซอละแซ
ค่ะ ค่ะ
นะน้องเกดอาจจะงงละซอก็คือขนมจีนนี่แหละง่ายๆแต่ละแซนี่ท่านผู้ชมนะครับเขาจะเป็นข้าวหรือแป้งนี่นะฮะเอามาทำคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวอะเป็นแผ่นๆแล้วก็เอามาม้วนแล้วก็หั่นเป็นเขาเรียกเป็นแว่นๆนะฮะตัวนี้เนี่ยเขากินกับน้ำแกงขาวๆ
ละซอละแส ค่ะ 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 อ๋อ
ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากไอ้ตัวแผ่นนี่คือที่ผมพูดนะครับ
เหรอคะ ค่ะ
มาเป็นเกี๊ยมอีล่ะ
อ
นะฮะไอ้เป็นตัวเกี๊ยมอีตัวเล็กๆนะเป็นละแซเกี๊ยมอีอย่างเงี้ยผมว่านะมันก็แปลกดีเพราะว่าตัวเกี๊ยมอีกับตัวแป้งเมื่อกี้ที่ผมพูดนะฮะคล้ายๆกันเลยรสชาตินะฮะท่านผู้ชมเองเหมือนกันนะครับเราค้าขายนะครับเราอย่าเขาเรียกว่าเราอย่าถอยหรืออย่าอยู่กับที่
ืม มันก็จะไอเดียแปลก ค่ะ อืม อ่ามีไอเดียมาเรื่อย
นะฮะปัจจุบันนี้มันต้องมีไอเดียต้องบรรเจิดต้องคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆท่านผู้ชม
ๆเหมือนเมื่อก่อนไงอาจารย์เอ้ยเหมือนตอนที่ตอนเนี้ยส้มตำถาดอ่ะพอมีร้านหนึ่งก็แบบมีกันไปหมดทุกร้านเลยตอนเนี้ย
ครับผม น้องเกดไปกินหรือยัง
กินแล้วค่ะ
ผมไม่กินนะคนท่านผู้ชม
ทำไมอาจารย์
ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นสัมภเวสีไง
<laughs> กินในถาด
เวลามาเป็นถาดเนี่ย
กินในถาด
ดีไม่มีจุดธูปมาดอกนึงบอกอันนี้ไว้กันแมลงวันนะคะเอาธูปมาดอกนึงด้วยแย่เลยนะยังไม่ได้กินเลยส้มตำถาดเนี่ย
อ๋อ ทานแล้วทานแล้วส้มตำถาดจริงๆมันก็คือส้มตำแล้วก็มีเครื่องเคียงนู่นนี่นั่นนั่นแหละ
เอามาใส่ก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่เป็นส้มตำถาดนะฮะมายกครก
ค่ะ อ๋อเป็นแบบยกครกมาเลยค่ะ
จำได้ใช่ไหมส้มตำมายกครกแล้วตอนนี้เป็นส้มตำถาด
ค่ะ อืม
ต่อไปอาจจะมีส้มตำกะละมัง
<laughs> ใส่ในกะละมัง
มันก็ต้องมีอะไรที่แปลกใหม่ถูกไหมท่านผู้ชมแต่จริงๆผมมองว่านะฮะเราจะค้าขายนะครับในยุคนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนา
ค่ะ ใช่
แล้วเราจะร่ำรวยกันนะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมยังเหมือนเดิมๆทุกคนบอกต้องยึดกับของเดิมๆหนึ่งนะครับอะไรที่มัน
ค่ะ
original อะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นดั้งเดิมเรานะฮะก็ให้มีไว้ด้วยนะฮะเหมือนรสชาติดั้งเดิมหรืออะไรที่มันดั้งเดิมแต่เราควรจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่มาและที่สำคัญนะครับอัธยาศัยของเจ้าของร้านนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ เสริมมา อืมต้องดีนะ
ร้านที่ผมไปเนี่ยนะฮะที่สระยายโสมเนี่ยคุณหนึ่งอัธยาศัยดีมากนะฮะพูดคุยมีความสุขมากร้านที่สองท่านผู้ชมครับนอกจากอัธยาศัยเจ้าของร้านรสชาติอาหารแล้วนะครับบรรยากาศของร้านด้วย
ค่ะ ค่ะ ต้องดี
นะฮะมันต้องให้เราได้ถ่ายรูปอะนะฮะคือถ้าร้านไหนถ้าผมไม่ได้ถ่ายรูปนะอึดอัดมาก
อ่า ค่ะ
นะฮะพอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเวลาผมมาโพสต์เฟซหรือผมเอามาลงในสื่อโซเชียล ถามว่าคนที่เห็นเนี่ยอยากจะไปกันไหม
อยากค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ผมโพสต์ไปนะมีคนเอาไปแชร์เยอะแยะไปหมดท่านผู้ชม
ถ้าร้านสวยใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะยิ่งอยากไปค่ะ
ร้านสวยครับร้านสวยแล้วก็เป็นอะไรที่ว่าผมมองว่าเขาทำร้านสะอาดด้วยนะฮะและที่สำคัญหลังร้านนะครับมีต้นไม้ที่ใบออกมาเป็นเหมือนหงอนพญานาค
อืม โอ
ไปขอหวย้กันเถอะครับ
<laughs> ใกล้วันแล้วนะคะ
จริงๆด้วย
ใครที่อยู่แถวๆนั้นนะคะสุพรรณบุรีอู่ทองใช่ไหมคะ
อู่ทองครับสระยายโสมนะฮะเข้าไปถึงสระยายโสมนะขับรถไปเรื่อยๆนะฮะเจอป้ายเพียบ
ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ค่ะ
นะฮะเขาเรียกประชาสัมพันธ์ค่อนข้างจะเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะลองไปแวะดูนะ
ค่ะ นะคะก๋วยเตี๋ยวเขียวหวาน
ถูกต้องครับ
นะคะลองดูแล้วกันใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะชาวกรุงเทพยิ่งไม่ควรพลาดเลยแล้วกันค่ะนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมารับสายจากคุณผู้ชมกันนะคะตรวจเช็คดวงชะตาแบบแม่นยำกันในช่วงหน้าค่ะ
วัดทุ่งศาลาขอเชิญศรัทธาทั้งหลายร่วมบุญในการสร้างพระอุโบสถเป็นวิหารทานหนึ่งในทานอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถเสริมสร้างบารมีให้แก่ทุกท่านอีกทั้งองค์พระประธานเป็นพระไพรีพินาศปางประธานพรที่ให้พรดังคำอธิษฐานและขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆให้มลายหายไปไม่ให้เป็นขยะอารมณ์ วันนี้จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมกันสมทบทุนสร้างพระอุโบสถวัดทุ่งศาลาอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีได้ที่ธนาคารออมสินบัญชีออมทรัพย์วัดทุ่งศาลาเลขที่บัญชี 020 0272 34051
เจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธามีใจเป็นกุศล ได้มอบจตุปัจจัยทั้งหลายที่ได้มาสร้างโบสถ์ มหาอุดในครั้งนี้ทางคณะกรรมการและทางวัดก็ได้ร่วมกันสร้าง พระอุโบสถนี้มาได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ก็ยังขาดอีกมากจึงขอเรียนเชิญญาติโยมทั้งหลาย สละจตุปัจจัยบริจาคเพื่อมาสร้างโบสถ์มหาอุดนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีสุดท้ายนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดประสงค์สิ่งใดแล้วไซขอให้สมดังปรารถนา ทุกประการด้วยเทอญเจริญพร
วันนี้พระพุทธศาสนากำลังจะเบ่งบานเพราะพลังแห่งบุญที่พวกเราร่วมกันสร้างขึ้นมา โมทนาสาธุ
ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจ ให้ศิลปินที่คุณรัก และเพลงลูกทุ่งที่คุณชื่นชอบ ไปกับซุปเปอร์ชาร์ตประจำเดือนตุลาคมนี้ S1 โหวตเพลง หนูไม่เล็ก ลูกแก้วสมบัติเจริญ
โตเป็นสาวมาก็นมนานฟงแฟนยังไม่มี
S2 โหวตเพลง เปิดตัวเปิดใจ ตุ้มจ่านกร้อง
อยากคลายร้อนและต้องเปิดแอร์อยากได้คนดูแลและต้องเปิดใจ
S3 โหวตเพลงฝากใจใส่ลายอาร์มอัษฎา
หัวใจใส่ไว้อยู่ในไทม์ไลน์เพื่อมีใครจะเจอหัวใจในนั้น เปิดมาเมื่อไรจะได้มาทักทายกัน เช็คไลน์ทุกวันเพื่อว่าฝันเป็นจริง
S4 โหวตเพลง จงเป็นโสดเป็นโสดเถิด เดียสกายปาร์ค
ก็ไม่รู้สินะจะอธิบายยังไงพอเจอคนโดนใจ ทำไมอยากโดนจังก็ไม่รู้สินะแบบว่าหัวใจ
S5 โหวตเพลง ดีมั่วชั่วเลว 9 สเต็ป
เธออยู่กับเขาเธอบอกว่าฉันมันเลวพออยู่กับฉันเธอบอกว่าเขามันก็เลวไอ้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 เลว
พิมพ์หมายเลขเพลงที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งมาได้ที่ 4642455 ติดตามผลได้ในรายการซุปเปอร์ลูกทุ่ง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงตรงถึงบ่าย 2 โมง ทางช่อง Hi Channel สถานีบันเทิงเพื่อคนไทย โหวตกันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะ
High Channel สถานีบันเทิงเพื่อคนไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ108พยากรณ์กันต่อในช่วงที่ 2 แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ สามารถโทรมาตรวจเช็คดวงชะตากับเราสดๆได้แบบนี้เลยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025836971-2 ค่ะ ตอนนี้มีสายมารอแล้วค่ะอาจารย์บอยสวัสดีค่ะคุณนิด
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนิดโทรจากที่ไหนคะ
จังหวัดราชบุรีค่ะ
อยู่ราชบุรีนะคะ วันนี้คุณนิดอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาขอทราบวันเดือนปีเกิดเลยค่ะ
วันที่ 11 กรกฎาคม 2514 ค่ะ
ค่ะวันนี้อยากทราบเรื่องอะไรคะ
ครับ
โชคลาภค่ะ
โชคลาภ
โชคลาภนะครับผมหยิบแทนคุณนิดหนึ่งใบก่อนเลยนะครับโอ้คุณนิดครับโอกาสมีไหมมีครับเรื่องโชคลาภนะครับคุณนิดมีโอกาสในช่วงของ16นี้แหละครับแต่คุณนิดครับถามนิดนึงเลยคุณฟังผมให้ดีนะครับในห้องนอนนะครับในห้องนอนนะครับประมาณเขาเรียกตรงแถวหัวเตียงนะครับมีตั้งคล้ายๆกับพวกกางเกงอยู่บ้างหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
โอ้ข้างนอกอ่ะมันจะเป็นอีนี่
เป็นอะไรครับ
พระแม่อุมากับพระแม่ลักษมีอะเวลาเปิดประตูเข้าบ้านนะคะประตูใหญ่อะค่ะ
ครับผม ไม่แล้วตรงหัวเตียง
มันอยู่ข้างหัวนอนนะคะ
ครับไม่มีกางเกงไหมตรงหัวเตียงไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยห้องนี้เลี่ยงหมด
ไม่มีแล้ว ครับดีครับดีที่ผมเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่หรอกเพราะว่าเทวดาสถิตอยู่ตรงหัวนอนเนี่ยผมกลัวมากเลยเรื่องของการวางของที่ไม่ถูกต้องนะครับแปลว่าอะไรฮะคุณนิดครับคุณออกไปไหว้
อืม
คะ
ตรง พระแม่อุมาตรงนั้นได้เลย นะครับ
มันอยู่ข้าง
อะไรนะครับ
อยู่ตรงไหนคะ
มันอยู่ข้างนอกประตูบ้านนะคะแต่นี้มันอยู่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ตรงหัวเตียงนอนนะคะ
ครับถูกต้องครับไปไหว้ขอพรจากท่านตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วเรื่องของเขาเรียกว่าโชคลาภนี่คุณจะได้จากตรงนั้นแหละนะฮะ
อ๋อ อาจารย์บอย
อีกคำถามหนึ่งครับอีกคำถามหนึ่งครับถามว่าอะไรดีครับ
ฝันแล้วอะค่ะเจ้าที่เจ้าทางเขาให้แล้วอะค่ะ
โอเคเลยเห็นไหมสบายครับจบข่าวครับได้แน่นอนครับคุณนิดไม่ต้องกลัว
<laughs>
เหรอคะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
โอเคนะโชคดีครับสวัสดี
โอเคนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
แสดงว่าคุณนิดนี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สงสัยในเรื่องของโชคลาภอย่างเดียวเลย
คือมีจริงๆแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมกลัวอย่างหนึ่งท่านผู้ชมอย่างของคุณนิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กลัวว่าเวลาบางทีเราไปตั้งอะไรที่ไม่เหมาะสมที่หัวเตียงก็คือจริงๆแล้วเขาก็มีพระแม่อุมาอยู่ข้างนอกเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าคือเป็นศักดิ์สิทธิ์นะฮะก็เลยให้ระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะมากันที่สายต่อมาเลยดีกว่าค่ะคุณรินทิพย์สวัสดีค่ะคุณรินทิพย์ ฮัลโหล
ปรินทิศครับ ฮัลโหล
คุณรินทิพย์ค่ะ ยังอยู่ไหมคะ
หลุดไปละไม่เป็นไรครับ
สายหลุดไปแล้วนะคะงั้นมากันที่สายต่อมาจากคุณสันเลยสวัสดีค่ะคุณสัน